สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องบนบ้านยาหาธรรมนะครับ เป็นช่วงทาสีนะครับ วันนี้เป็นงาน diy เนื่องจากเราอยู่บ้านต้านโควิดนะครับ ก็คืนนี้ลูกพี่ใหญ่บอกว่า ให้ลงมือทาสีภายนอกนะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียด detail เนี่ยจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตอนนี้เรากำลังโป๊สีนะครับ นะฮะใช้ฟุตที่โป๊โป๊ในจุดรอยที่มันแตกร้าวนะครับ แล้วส่วนตัวนี้ ที่กำลังทาค้างไว้นะครับ นี่ที่เห็น ตัวนี้เป็นสี primer นะครับของกัปตันรีเพนต์นะครับ ตัวนี้ใช้เป็นสีทาสีทับปูนเก่าหรือว่าสีที่เก่าแล้วนะครับ ถ้าเราที่ขี้เกียจ ในบางจุดที่เราจะไม่ต้องไปเอาเกียงใสสีมันออกหรือขัดสีมันทิ้งเนี่ยครับ เราก็สามารถใช้กัปตันรีเพนต์ตัวนี้ใช้ได้นะครับ มันไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้ของยี่ห้อกัปตันแต่ใช้ได้หลากหลายนะครับ พอขั้นตอนหลังจากที่เราทากัปตันรีเพนต์แล้วเนี่ย เราก็จะทาสีจริงนะครับ ด้านนอก อันนี้เป็นสีเก่าที่มันเสื่อมโทรมที่ที่เห็นด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปทากันเลยนะครับ
พี่แมวนี้ต้องถูรอย นี่ไงมันเป็นตอ
อืม จุดอันนั้นรู้สึกจะเป็นไม้ที่เขาใส่เอาไว้นะ
ไม้อะไรวะ
ไม้เนี่ย ไม้แบบใช้แทนฟลุกอ่ะ
เนี่ย
อ๋อ มันน่าจะเป็นจุดไอ้นี่เก่า
อืม
ไอ้ หัวก๊อกน้ำอ่ะ นั่นไงเห็นปะข้างล่างเป็นก๊อกน้ำ
อ๋อ อ๋อ
แล้วมันคงไม่อยากจะใช้ฟลุกอ่ะมันก็เลยเอาง่าย อันนี้ primer ที่ใช้นะครับ เราก็ใช้เป็น primer ตัวอย่างดีอย่างแพงเลยนะครับ primer ก็มีหลายชนิดนะครับ มันจะมีห้าปีสิบปีแล้วแต่เราจะใช้ ก็งาน diy เป็นงานที่ถนัดอยู่แล้วครับ โดยปกติก็ทำทุกวัน แล้วก็ เป็นงานช่างที่ชอบนะครับ ใครที่ชอบงาน ดี ไอ วาย นะครับ ก็ติดตามกันนะครับ เดี๋ยวก็จะมีเรื่องของงานท่อประปานะครับ งานเดินสายไฟ คือผมใช้เกณฑ์ว่า ดี ไอ วาย อย่างง่ายๆ ผู้หญิงก็ทำได้นะครับ ทำกัน ทำกัน พาผู้ชมไปดูลายรอยโป๊หน่อย อธิบาย รอยโป๊หน่อย เล็งเหมือนจะจับตัวอะไรสักอย่าง
ต้องสับหน้ากล้องไหม
ต้องออกมันก็ได้
โอ้ย ปกติเขาบอกว่าการออกกล้องเนี่ยมันต้องดูดีนะคะ แต่วันนี้เนื่องจาก เราทาสีและ ดี ไอ วาย เราก็เลยใส่เสื้อผ้าที่แบบว่า เลอะและสามารถทิ้งได้นะคะ และสภาพตอนนี้ก็คือ เอ่อ
หน้าสด
<laughs> ตีสองแล้วนะคะ นี่ให้ดูนะคะ นี่ก็เป็นรอยที่ เขาเป็น เนื่องจากบ้านมันมีสภาพประมาณ สิบห้า ปีเนาะ มันก็มีร่องรอย อันนี้เป็นร่องรอย ของ โทรศัพท์บ้านสมัยก่อนนะคะ เขาจะมีการติดเดินสาย อันนี้ก็คือ มันไม่มีไฟเนาะ ตรงนี้มันก็จะไม่ค่อยชัดนะคะ ซึ่งก็ถ้าสังเกตจริงๆก็คือ บนคานะก็จะ ใต้หลังคาก็จะเห็นว่าเดิมเขาไปทาเป็นสีเทา แล้วก็เรากำลังทาเปลี่ยนให้มันเป็นสีขาวด้านนี้นะคะ
แนะนำสีทาที่ใช้จริงๆอ่ะ
ส่วนสี ส่วนสีที่ทาสีจริงนะคะ อันนี้เป็น เอ่อกัปตันรีแพร์นะคะ เอ่อ เป็นตัวนี้นะคะ โอเค แล้วสีเนี่ยก็ ไม่ได้เป็นสีแบบ ขาว เลยซะทีเดียวนะคะ เป็นสีแบบที่ทาออกมาแล้วมันจะเป็นสีประมาณนี้ มันจะเป็นแบบ เหมือน ควันบุหรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมอกหมอกควันบุหรี่นิดนึง คือสังเกต สีมันจะไม่ไม่ขาวนะคะ ไม่ขาวจั๊วะ ถ้าถ้าดูจาก อันนี้จะเห็นว่าสีมัน ต่างกันนะคะ แต่คือจริงๆอันนี้มันเป็นสีน้ำมัน แต่ว่าเบสค่อนข้างจะขาว แต่อันนี้สีจะ ออกเทาๆ อมเทาๆนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็น สีที่เราทำนะคะ จริงๆไม่ค่อยอยากจะออกกล้องเลยเพราะว่า <laughs> ตีสอง โอเค เดี๋ยว ดูตรงนี้ต่อนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ ถอดเหล็กดัดตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะเก็บสี เพื่อจะเอาเหล็กดัดเนี่ยไปเก็บเป็นสีขาวทั้งหมดนะคะ ซึ่งเรา ตั้งใจว่าจะทำให้มันออกมาเป็น ขาวทั้งหมดเลย ออกแนวมินิมอลเล็กๆขาวหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวนี้เราจะถอด ออกไปพ่นสี แล้วเราก็จะเก็บสีตรงนี้นะคะ แต่ว่า เรื่องขอบหน้าต่างซึ่งมันเป็นสังเกตว่ามันเป็นสี สีชาเนาะ มันเป็นบาน เก่ารุ่นเก่า เรายังต้องหาไอเดียต่อไปว่า เราจะทำยังไงกับ หน้าต่าง ที่เป็นรุ่นนี้ดี ตอนนี้ช้อยแรกที่คิดไว้ก็คือ เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมอบขาวไปเลย เพื่อให้เป็นขาวเพลนๆ ไม่ต้องมีอะไรตัด กับอันที่สอง ใช้อันนี้แหละ แล้วก็ หาไม้มาตัดขอบให้มันดู ออกมินิมอลญี่ปุ่นนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้เนาะ ไปแล้ว ไปหาอะไรกินดีกว่า
กินคนเดียวติดคอนะ
กางเกงมันเรียวไปป่ะบอล
เนี่ยงานช่าง ที่แรกแกใส่ดีวายมาทาก็ยังไงอยู่ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ตอนกลางวัน ก็จะ เห็นผลงาน ว่าจะออกเป็นสีจริงแบบไหนนะครับ เดี๋ยว จะพาวาร์ปไปดู งานของตอนกลางวัน ว่าสวยงามแค่ไหน เดี๋ยวดูภาพรวมภายนอกก่อน
อาบน้ำยังจ๊ะ อ้อมหน้าอยู่
เดี๋ยวจะทำเป็น before after นะครับ โอเค คืนนี้ก็แค่นี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่ง พาไปดูตอนท้ายคลิปมีนะครับ คลิปจบแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับคลิปตลกๆ หรือว่าคลิปสนุกๆ ในช่องบอลบ้าอย่าหาทำ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์หรือกดกระดิ่ง กดติดตามไว้นะครับ ถ้าเกิดมีข้อคิดเห็นยังไง คอมเมนต์ทางด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ